สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ สาวญ้อกะสิพาพี่น้องมาย้อนยุคกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แดนเนรมิตนะคะ ซึ่งเป็นความฝันค่ะของเด็กน้อยหลายๆ คนเนาะ รวมทั้งตัวสาวญ้อนำนะคะ เฮาสิพาไปชมค่ะ แดนเนรมิตนะคะ ว้าว นี่ก็คือสไลเดอร์นั่นเองจ้า สาวญ้อมักแท้เด้อตอนน้อยนะ ขึ้นไปโดดนำเขาตายว่าเด้ ตอนผู้น้อยๆ นะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นรถวิบากเด็กน้อยจ้า ว้าวว้าวว้าว เห็นแล้วอยากขี่อีก น้ำหนักเกินไม่ได้แล้ว อันนี้รถบัมป์จ้า เคยขี่กับเพื่อนสาวนะคะ สมัยแต่กี้ สาวญ้อเคยไปกับหมู่เนาะ หมู่เป็นสาวสองนะ ขี่รถบัมป์ตำกันหัวฟงดงๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ป๊าด สะออนของเล่น โอ้ อันนี้กะเด้งดึง เด้งดึง เด้งดึง ดึง ดึง <laughs> อันนี้ก็เป็น นี่ค่ะ วิบาก เอิ้นว่าแบบย้อนยุคก็ได้ค่ะพี่น้อง แบบสมัยนั้นเนาะ เป็นรีโมทกด เอ้ย ฮิตกันแท้ <laughs> วิบากน้อยนะคะ อันนี้ก็ เขาเอิ้นรถไฟบ่ โอ้ รถไฟจริงๆ ด้วย รถไฟค่ะ นี่รถไฟ แต่ไม่ได้เหาะนะคะ รถไฟวิ่งใต้ดิน <laughs> แต่กี้สาวญ้อก็มักเล่นนะคะนี่ อ้าว เฮาไปกันต่อค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้พลาดไม่ได้นะคะ <laughs> อันนี้พลาดไม่ได้บอกเลย อันนี้ไอติมหลอดค่ะ สาวญ้อก็เคยกินเนาะ สมัยแต่กี้แท่งละบาท แซ่บหลาย ญาดกันกับหมู่ว่าซั้น ตีกันสิล้มสิตาย เอามาถึงอันนี้นะคะ ไฮไลท์ของงานเลยค่ะ ชิงช้าสวรรค์จ้า ชิงช้าสวรรค์นี่เนาะ ตอนสาวญ้อเด็กน้อยอยู่เนาะ มีความเชื่อว่าถ้าได้ขึ้นชิงช้าสวรรค์แล้วสิขึ้นสวรรค์ <laughs> มีไผมีความฝันแบบสาวญ้อบ่คะ <laughs> ขึ้นชิงช้าสวรรค์เพื่อสิได้ขึ้นสวรรค์เนาะ มันก็เป็นแค่ความคิดเด็กน้อยคนหนึ่งที่คิดไปไกลถึงขนาดนั้นเลยเนาะ มาชมนี่ค่ะ ตักปลาพี่น้องเอ้ย ตักไป <laughs> สาวญ้อนะ เบิดทีละ 10 อันพี่น้อง บ่ได้ปลาพอโตเด้อ เว้าอีหลีซะ ตักยากตักสา อ่ะ อันนี้ โอ้ ขนมรมควัน อันนี้กินได้นะคะ แต่ว่าอย่าเยอะนะคะ มาถึงจุดย้อนยุคอีกแล้วค่ะ ระบายสีนะคะ แต่กี้สาวญ้อมักมักพี่น้องเอ้ย มักหลายนั่งระบายสีนี่ ไปงานใดพ้องานนั้นเด้อ บ่ว่าสิเป็นตุ๊กตาเอ้ย แล้วก็เป็นแบบว่าเป็นไม้ เขาเอิ้นว่าหยัง เป็นกรอบ คล้ายๆ กรอบรูปเนาะ สาวญ้อมักระบายแนวนั้น อ้าว อันนี้โยนห่วงค่ะ โยนไปเลย เนี่ย โยนเข้าอันใดได้อันนั้นนะคะ โอ้ย โอ้ โอ้ย ลุ้นกับเพิ่นตายว่า โอ้ โอ้ เข้าอีหลีพี่น้อง เข้าแล้ว เข้าแล้ว ห่วงละบาทได้โคกอันละ 20 ไปแล้วนะ <laughs> ตอนนี้สาวญ้อก็อยู่ที่นะคะ งานนเรศวรนะคะ จังหวัดหนองบัวลำภูจ้า มีของเล่นมากมาย นี่ก็ระบายสีเหมือนกันนะคะ ข้างในก็เป็นเด้งดึ๋ง หลายอีหลีพี่น้อง คนก็หลายแท้หลายว่ามางานน่ะ หลายหยังวะ ของเล่นก็มากอันหลายอันนะ หลาย โอ้ อันนี้แม่นหยังเนาะบาดนี่ โอ้ นี่ก็รถบัมพี่น้อง รถบัมเด็กน้อยเนาะนี่เนาะ เขาเรียกคาร์บัมของเด็กน้อยเนี่ย เนี่ย เอ้ย ตาม่วนคักเด้อ อ้าว ขาดบ่ได้ค่ะ ปาโป่งหรือปาเป้านั่นเอง งานใดงานนั้น ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด แม่นปาโป่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย ข้อยละคิดพ้องานวัด <laughs> ไปงานวัดงานใด ถ้าบ่มีปาโป่งถือว่าบ้านนอกมาก <laughs> อันนี้นะคะก็เป็นยิงปืนนะคะ เป็นจุดศูนย์รวมของหนุ่มสาวหลายๆ คนเด้อ มักหลายมุมยิงปืนเนาะ นี่ก็ซองนะ เฮ้ย แต่กี้สาวญ้อก็เคยถืก เคยยิงเด้อ ยิงถืกดูหลาย เจ้าของร้านไล่หนี <laughs> ซั่วคัก ไปยิงของเพิ่นจนว่าเพิ่นไล่หนีจากร้านพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้ โอ้ บ่ได้ละ ตรงนี้ก็ยิงปืนคือกันพี่น้อง อันนี้ยิงให้ดาวร่วงนะคะ ตัวนี้ จากสถิติที่สาวยอยิงนะคะ ดาวบ่เคยร่วงค่ะ เงินร่วงอย่างเดียว <laughs> ตุ๊กตาก็บ่ได้ อันนี้ก็ปาโป่งนะคะ หลายพี่น้อง หลายอย่างหลายแนวนะ อันนี้ก็ปาลูกดอก ปาซักจึกซักจึกเนาะ ปาบ่ตก ได้ตุ๊กตาไปโลดอันนี้ นี่ก็ปาโป่งแหละพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวยอก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะคะ สำหรับคลิปย้อนยุคย้อนวัยนะคะ ได้เบิ่งของเล่นกันมากมายหลายอันเนาะ พุ้นกับปลาหมึกพี่น้อง โอ้ย ส่งท้ายพี่น้อง ปลาหมึกพุ้นนะ อุ้ย ทั้งเบิ่งทั้งเสียว <laughs> ตาย้าน บ่กล้าขึ้นเด้อ เบิ่งซื่อก็พอแล้ว หัวใจสิวาย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง